จอชชัว โรเบิร์ต แอตกินสัน สับสุดพลัง วิ่ง สี่ร้อย เมตร เข้ารอบชิงชนะเลิศ กรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก จอชชัวลงแข่งขันในฮีทที่สอง ผลปรากฏว่าจอชชัววิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สอง สถิติ สี่สิบหกจุดหนึ่งสาม วินาที ทำลายสถิติประเทศไทย ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ส่วนอันดับหนึ่ง บูแซงคอเลน เควินเนซิปี จากบอตสวานา สถิติ สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่ง วินาที สำหรับรอบชิงชนะเลิศ วันที่ ห้า สิงหาคม ห้านาฬิกาห้าสิบนาที นอกจากนี้จอชชัวยังมีรายการลงแข่งขัน วิ่ง สี่คูณสี่ร้อย เมตร รอบคัดเลือกในวันที่ ห้า สิงหาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยกันครับ